ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ ท่านผู้ชมยังสามารถโทรเข้ามาพูดคุยได้นะคะ กับอาจารย์วิรศักดิ์ค่ะปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะ ที่เบอร์ 023383837-9 นะคะค่ะ ตอนนี้มีสายมาปรึกษาอาจารย์แล้วนะคะ คุณไทยค่ะ ปรึกษาปัญหาเรื่องของครอบครัวค่ะ คุณไทยคะสวัสดีค่ะ
เชิญครับคุณไทยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ผมจะปรึกษาหลานมาอยู่กับผมที่เจ นาทเนี่ยตอนนี้เสร็จแล้วเขาเกิดไปได้เสีย
ค่ะ
ผู้หญิงเป็นนักเรียนด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้วพ่อแม่เขารู้เขาก็ จะขอเงินเท่ามาให้เงินเขา
ดำเนินคดี
ครับ
อืม
ครับครับคดีนี่ก็ขอมากเกินไปขอตั้ง2-3
ค่ะ
แสนจะเอาที่ไหนไปให้เขา
อ๋อนะคะเขามีสิทธิ์ขอขนาดนี้ไหมคะอาจารย์ใช่ไหมคะที่จะถามใช่ไหมคะ
ครับ หลานอายุเท่าไหร่ครับ
อายุรู้สึกว่ามันถ้านับเดือนเกิดเลยมันเพิ่งจะ15ครับ
เท่าไหร่นะครับ
ปีนี้เขาเกิด40น่ะ 40ก็
เกิด 40
16แล้วมา
ตอนนี้55 56แล้ว
อายุเท่าไหร่ฮะ
16ค่ะใช่ไหมคะ
16ครับเขาเกิด40นะ
16
แล้วผู้หญิงอายุเท่าไหร่ครับ
อืม
ผู้หญิงก็คงจะประมาณ
เดียวกัน
14นะครับ14 13เนี่ยผมไม่แน่ใจ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือทั้งสองก็รักกันชอบกันถูกไหมครับ
อะไรฮะ
ทั้งเด็กทั้งสองเนี่ยเขาก็รักกันชอบกันถูกไหมครับก็ถึงไม่ได้เสียกันเนี่ยฮะ
ครับครับครับถูกต้องครับ
แล้วก็นี้คือทางพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ย ไม่พอใจก็ต้องการที่จะเรียกร้องเงินถูกไหมครับ
ครับ
เรียก 2-3 แสน
ถูกต้องครับ
ก็ผมแนะนำนี้ครับก็คงจะต้องเข้าไปคุยกับเขาใหม่อีกทีครับว่าในเมื่อเด็กมันรักกันนะฮะก็คือ จัดพิธีทำพิธีแล้วก็ปล่อยให้เด็กกลับไปเรียนหนังสือต่อแล้วก็เรียนจบแล้วก็ ทำการมั่นกันไว้ซะตอนนี้จบมาแล้วก็กลับมาตบมาแต่งกันซะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเกิดว่าจะไปดำเนินคดีกันบอกเขาไปเลยนะครับว่าก็โดนทั้งคู่พรากผู้เยาว์ทั้งคู่เพราะทั้งคู่ไม่เกิน18ทั้งคู่อยู่ดีฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าดำเนินคดีไปเนี่ย ผลเสียไม่ได้เกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับเด็กทั้งสองคนทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ค่ะ
นะครับแล้วถามว่าดำเนินคดีไปศาลก็ผมก็เชื่ออย่างลึกๆเลยว่าศาลท่านก็ไม่ลงโทษจำคุกทั้งคู่อยู่ดี
อืม
ถูกครับเขาจะดำเนินการคดีกันได้ก็คือข้อหาพรากผู้เยาว์
ค่ะ
เพิ่นว่าทั้งคู่แต่ผู้เยาว์ทั้งคู่ ก็ต่างฝ่ายต่างดำเนินคดีกันพรากผู้เยาว์กันทั้งคู่
ครับ
ค่ะ
ก็ผิดทั้งคู่ ถูกไหมครับดังนั้นคุยกันดีกว่าครับแล้วก็ไปทำพิธีต่างจังหวัดกับพิธีเสียผีไหมครับผมไม่รู้เขาก็จะเรียกว่าอะไรกันนะเสียผีก็คือไปทำการมั่นกันไว้ซะ
ถ้าอย่างนั้นคุยกันดีกว่า เออ ค่ะอืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขาเชื่อมั่นว่าหลังจากหลานเราจบกันแล้วเรียนหนังสือมีหรือประกอบอาชีพการงานกันแล้วเนี่ยจะมาตบมาแต่งกัน นะครับจะเพิ่งตบแต่งตอนนี้เลยจะเสียอนาคตทั้งคู่
ค่ะ อืมนะคะ
ครับเพราะ14 16ก็คงไม่มีความสามารถในการที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้หรอกฮะ
นะคะคือก็ไปคุยกับทางด้าน พ่อแม่ของฝ่ายหญิง
ครับ
นะคะ
ผมไปคุยแล้วครับไปคุยแล้วเขาแบบเขาไม่ยอมถ้าจะแต่งเขาจริงก็ขอล้านทอง10
อืม
บาท
ให
ค่ะ
้
เจ้า
อืม
พ่อแม่เขาคือเงินอย่างเดียวอะครับ
ครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่เป็น คนที่ได้รับความเคารพจากทางพ่อแม่ฝ่ายหญิงครับเพราะว่าถ้าเกิดเขายังยืนยันอย่างนั้นก็ปล่อยให้เขาแจ้งความนะครับตำรวจก็ไม่รับแจ้งความผมเชื่อว่า
อืม ค่ะ
ตำรวจก็จะรับแล้วก็เรียกให้ทั้งคู่มาคุยกัน
อืมเพราะต่างคนต่างยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
ครับ
เลยทั้งคู่นะคะ
ผมเชื่อว่าตำรวจก็ไม่อยากทำคดีอย่างนี้ครับเพราะเป็นเรื่องของคดีที่
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย เด็กทั้งสองคนจะเสียอนาคตคือจะเสียประวัติถ้าถูกดำเนินคดีทั้งคู่เพราะสมมติว่าถ้าฝ่ายหญิงไม่ดำเนินคดีฝ่ายคุณก็ต้องดำเนินคดีกับข้อหา
อืมค่ะ ค่ะ
พรากผู้เยาว์ทั้งคู่
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้เหมือนกันคำว่าพรากผู้เยาว์ไม่จำเป็นต้องชายทำกับหญิงหญิงทำกับชายได้เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ ก็คือไม่จำเป็นว่าเราเป็นผู้ชายแล้วเราจะต้องไปกระทำชำเราเขาเท่านั้น
ไม่ใช่ฮะ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหลานของคุณไทยเองเนี่ยอายุ16เอง
16เอง
แล้วผู้หญิงก็16เองนะคะเป็นผู้เยาว์เหมือนกันนะคุณไทย
ครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมา
ครับ คือเขามีสิทธิที่ดำเนินคดี
ค่ะ
หลานเราในข้อหาพรากผู้เยาว์
อืมค่ะ
นะครับเราก็มีสิทธิที่ดำเนินคดีกับฝ่ายหญิงข้อหาพรากผู้เยาว์เหมือนกัน
ค่ะ
โดนเท่ากันถามว่าสุดท้ายแล้วเด็กทั้งคู่ถูกดำเนินคดีคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่โดยเฉพาะพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็คงไม่อยากให้เรื่องนี้ถูกไปประจาน
อืม
ครับ
นะคะแล้ว
ดังนั้นผมเชื่อว่ากลับไปคุยดีๆครับแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือให้คนที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยให้ความเคารพโดยเฉพาะถ้าเขาอยากไปแจ้งความให้เขาไปแจ้งเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตำรวจเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้กับเรา
อืมนะคะ
ไปจัดพิธีเสียผีอะไรได้โอเคเสียนิดหน่อยยังพอไปได้แต่ถ้า 2-3 แสนก็เก็บเงินนี้ไว้ทำทุนการศึกษาของเด็กทั้งคู่ดีกว่า
ค่ะ นะคะคุณไทยลองกลับไปคุยใหม่บอกแล้วว่าเด็ก หลานของเราเนี่ยก็อายุแค่16เองหลานลูกเขาก็อายุ16เหมือนกันต่างคนก็ต่างเป็นเยาวชนเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะคะแจ้งความไปก็เท่านั้นนะคะ
เขาไม่ค่อยขวางไว้เขาไม่ได้เสียกันที่บ้านแล้วเขาวางแผนแล้วผมให้เขา50,000เขาไม่เอาก็จะยืนยันอยู่อย่างนั้นอย่างเดียวไม่
คือตอนนี้อาจ
ไปแจ้งความ
อืม
จะเป็นเพราะท่านแนะนำไงฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองปล่อยให้สักพักถ้าเรายืนการว่าเราไม่สามารถให้ได้เขาต้องถอยเองครับเพราะถ้าเกิดเขายังคงดำเนินคดีต่อไป
อืม ค่ะ
ผลเสียเกิดขึ้นกับลูกเขามากกว่าฝ่ายเราครับ
อืมนะคะเขาก็จะเสียหายด้วยเป็นผู้หญิงด้วยอายุแค่16เองนะคะเขาอาจจะคิด
ครับ
ครับ
ว่าเราไม่รู้กฎหมายแต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะคุณไทยลองไปคุยกับเขาอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
นะคะแล้วมี
ครับผมครับ
แต่ถ้าเขาแจ้งนี่ก็ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมครับ
คะ
คือแจ้งเราก็รับสารภาพเราก็เตรียมแจ้งความกลับครับถ้าเขาดำเนินการแจ้งความเราจริงๆเราก็ต้องแจ้งความกลับข้อหาพรากผู้เยาว์เหมือนกัน
อืม อืมต่างคนก็ต่างพรากผู้เยาว์ด้วยกันเพราะอายุแค่16เองนะคะทั้งคู่เลย
ครับ
นะคะลองไปพูดคุยกันก่อนนะคะแล้วถ้าไม่คืบยังไงโทรกลับมาหาเราใหม่นะคะ
ครับ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าผู้หญิงที่6หรือเปล่านะครับ
คุณไทย
ผู้หญิงที่คุณไทยบอกอายุเท่าไหร่ก็ตามถ้าเขาต่ำกว่า18โดนทั้งคู่ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่หลานเราต่ำกว่า18หลานเราก็สามารถดำเนินคดีเขากลับได้อยู่ดีฮะ
นะคะ อืม ค่ะยิ่งถ้าเขาแก่กว่าเกิน18เรายิ่งดำเนินคดีกับเขาได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
นะคะลองดูนะคะ
โอเคนะครับ
แล้วโทรมาใหม่นะคะ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มีอีกสายหนึ่งค่ะ คุณธีรชาตินะคะ ปรึกษาเรื่องของปัญหาแรงงานค่ะ สวัสดีค่ะคุณธีรชาติ
ครับ สวัสดีครับเออ
ค่ะ
ครับ
พอดีมี มันเป็นอย่างนี้ฮะคือบริษัทเนี่ย เขาจ้างให้ออกโดยการที่ให้เราไปเขียนใบลาออกเอง
ค่ะ
ครับ
ฮะเป็นลักษณะนี้ฮะ
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้เราไปลาออกเองเนี่ยสิทธิที่ตามทางประกันสังคมทางว่างงานอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกับอย่างที่เราโดนไล่ออกใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ครับใช่ครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะแก้ปัญหายังไงครับ
ตอนที่ ต้องเรียนงี้ครับคุณธีรชาติต้องเรียนถามว่าแล้วตอนที่คุณธีรชาติเนี่ยไปเซ็นใบลาออกเนี่ยเขาจ่ายค่าชดเชยจ่ายค่าอะไรให้ไหมฮะ
จ่ายฮะแล้วก็จ่ายตามกฎหมายครับ
จ่ายค่าชดเชยจ่ายให้ทุกอย่างนะครับแต่สิ่งที่คุณธีรชาติไม่ได้ก็คือในเรื่องของ
ครับตามกฎหมายฮะ
เงินชดเชยจากประกันสังคมถูกไหมครับ
ครับครับ
ก็อันดับแรกคือคุณธีรชาติต้องกลับไปคุยกับบริษัทแล้วครับว่าจะเยียวยาตรงนี้อะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าบริษัทไม่สามารถเยียวยาอะไรได้ก็ต้องบอกบริษัทเข้าไปครับเราก็คงมีความจำเป็นจะต้องไปแจ้งที่
ฮะ
กรมคุ้มครองแรงงานแล้วก็ไปแจ้งเพื่อจะเอาสิทธิ์ของประกันสังคม
ฮะ
อืมค่ะ
อ๋อ
นะครับถ้าเราไปแจ้งตรงนี้เนี่ยบริษัทก็มีปัญหาครับ
ครับ
บริษัทก็มีปัญหา
อืม
คืออย่างนี้ฮะคือ เราไปยินยอมเซ็นใบลาออกแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วบริษัทเนี่ยเขาให้มา ให้ค่าจ้างมารวม11 เดือน คือทางกฎหมายมัน10 เดือนแล้วก็ให้ล่วงหน้า1 เดือนเป็น11 เดือนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผมมาแจ้งว่างงานเนี่ยว่างงานก็จ่ายผมแค่90 วันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แต่ถ้าบริษัทจ้างออกให้ไล่ออกหรือให้ออกเนี่ยเราได้ตรงนี้60 วันไอ้ให้ได้ตรงนี้6 เดือนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
อืม ค่ะ
คราวนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนที่คุณธีรชาติไปตกลงกับบริษัทท่านคุณตกลงยังไงอ่ะถ้าคุณตกลงพอใจเงินก้อนนี้แล้วคุณก็ควรที่จะพอใจในก้อนตรงนี้
อืม
ถูกไหมครับเพราะไม่รู้ว่าคุณไปตกลงแล้วคุณว่ายังไงแต่ถ้าเกิด
อ๋อ
ค่ะ
คุณจะไป ดำเนินการแจ้งบอกว่าถูกบริษัทบังคับถามว่าทำได้ไหมแต่คุณก็ไปผิดคำพูดที่คุณเคยให้ไว้กับบริษัท
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ต้องดูว่าคุณตอนที่คุณตกลงตอนแรกยอมรับเงินก้อนนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาต้องให้เงินเป็นที่พอใจของคุณแล้วแหละไม่งั้นคุณก็คงจะไม่ยอมเซ็นใบลาออกให้เขา
อืม อืม นะคะ แล้วตอนนั้นคุณธีรชาติไปตกลงกับเขาพอใจหรือเปล่า
ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ฮะ
อ่า ค่ะ
คือก่อนที่ผมออกจากงานเนี่ยคือผมไม่สบายอยู่บ้าน
ครับ
อืม
ผมไม่สบายอยู่บ้านมาประมาณ6 เดือน
ค่ะ
ครับ
และพอดีช่วงจังหวะพอดีบริษัทเขาต้องการลดคนงานนะฮะ
ครับ
อืม อืม ค่ะ
เขาก็เลือกผมมาก่อนอันนี้ตรงเนี้ยผมก็โอเคนะผมก็รู้ว่าผมพอใจอยู่กับตรงนี้ทีนี้มันมีบางคนของเพื่อนเนี่ยฮะ
อืม
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าเพราะบางคนเขายังไม่ยอมเซ็น
ค่ะ
ครับ
เพราะตรงนี้ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาคนที่ยังไม่ยอมเซ็นตอนนี้ถ้ากับบริษัทเนี่ยเขาจะเป็นยังไง
อืมอืม
ถ้าในกรณีคนที่ไม่ยอมเซ็นต้องเรียนอย่างนี้คนไม่ยอมเซ็นเนี่ยเขาก็ต้องไปดำเนินการถ้าถูกเลิกจ้างก็ต้องไปดำเนินการ
ฮะ
ฟ้อง สามประเด็นที่เขาจะฟ้องกันหนึ่งเรียกค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
อ่าฮะอ่า
ฟ้องเรียกค่าชดเชยแล้วก็ฟ้องในเรื่องของการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
อ๋อฮะ
นะเรียกค่าเสียหายจากตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็ไปขอสิทธิ์จากประกันสังคมในกรณีว่างงานจากถูกเลิกจ้าง
อ๋อ
อืม
จะได้เงินทั้งหมด 4 ก้อน
อ๋อครับ อือฮึ
ค่ะ อืมนะคะก็ตามนี้เลยนะคะ
ครับ ครับกฎหมายให้ได้เท่านี้ครับ
ครับครับ
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ
เออโอเคครับโอเค
แต่กว่าจะได้เงินต้องเรียนงี้ว่ากว่าจะได้เงิน
อืม
ทุกบริษัทเขาสู้คุณถึงศาลฎีกาแน่นอนครับ
อืม
อ่า
<laughs> นะคะ
เขาคงเต็มที่แหละฮะเขาคงยื้อให้หมดอ่ะ
คือกลยุทธ์ของนายจ้างผมเรียนอย่างนี้นะครับกลยุทธ์นายจ้างจ่ายแต่ขอให้นานที่สุดเขายอมเงินไปวางศาล แต่คุณเป็นคนที่ใช้แรงงานจะเสียเปรียบในเรื่องของระยะเวลา
อ่าฮะ
อืม
ใช่ครับ
เขายอมสู้ถึงศาลฎีกาเขายอมเตะไป5 ปีเขาบอกเขาไม่เสียดายกับเงินก้อนเนี้ย
ค่ะ
แต่คนทำงานไม่มีรายได้5 ปี
อืม
ฮะ
จะสู้ไม่ได้คือพูดง่ายๆกองทัพ สู้ด้วยเสบียงนะฮะถ้าเกิดขาดเสบียงกองทัพก็เดินต่อไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
เอาฮะ
นะคะ
ครับผมครับ
เพราะตอนนี้มันมีอยู่ในโรงงานเขาไม่ยอมเซ็นแล้วเขาก็ไปฟ้องกันอยู่อ่ะ
ฟ้องได้ครับปัญหาว่า
อ่าอ่า
พนักงานเหล่านั้นมีเสบียงเพียงพอที่จะสู้ศึกคราวนี้หรือไม่
อืม ค่ะ
อ๋อครับครับ
อืม
ครับผม
ค่ะถ้ามีเสบียงเพียงพอก็โอเคใช่
อ่าโอเคครับขอบ
ก็อยู่ได้ถ้าไม่มีเสบียงเพียงพอก็
ไหมคะ อืม ค่ะ
ทัพจะแตกก่อน
อืม
<laughs> อ่า
นะคะ
ครับผม
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรชาติค่ะนะคะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มีภาพสดๆนะคะขึ้นบริเวณหน้าจอขณะนี้นะคะ จะเห็นเป็นภาพที่ทางด้านผู้สื่อข่าวเรารายงานมา เพราะว่าตอนนี้ค่ะกำนันเปาะนะคะได้ถึง